สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพอกันคือเก่าครับอีสานสายเลาะ channel นะครับบ่าวบาสาวหน่อยและงานโตคือเก่าครับ เมื่อนี้ก็ รถขนสามคันครับ รถเกี่ยวสองคัน ทำงานกันคือเก่าครับเป็นจะได้เนาะ เมื่อวานถึกเลขกันเนี่ยบ่ล่ะครับ บ่าวบาสาวหน่อยถือกินคือเก่าครับ เพราะท่านเคยถือกับเขาอยู่เลขนี่ก็ได้ อันนี้ก็กลุ่มที่สามนะครับ ตามหลุนตามเมืองกันคือเก่าแหละครับพ่อแม่พี่น้องเมืองกันไปยาวๆอีกคือเก่าครับ ท่ามกลางสภาพอากาศแดดร้อนนะครับ ไปลุยกันต่อครับ ตอนนี้ก็สามอุ้มแล้วพี่น้องคนกับเฝ้าเมืองหนูก็หลายครับ หน้านี้พี่น้องเพิ่นหลายเนี่ยครับเพิ่นมาซอยกันเก็บห่วงเขา หนูก็หลายเดี๋ยวบาบาก็สิไปไล่หนูเขาเฮือนล่ะครับ ไปลุ่นไปเมืองกันครับสิหมานกันบ่ ปนาแหล่พนะหนูใหญ่ดีขามจากงานกูพนะ แล้วมันแมนบ่คือเขาว่าสำแขนคือว่ายาวๆเนาะไงเห็น บ่เอารถตำรวจ เอารถตำรวจ คันนี้ก็จะไปลุ่มของหน้าตาเล่าวต่อมั้งแม่นบ่เขาว่า ไป โซเฟอร์เพิ่นว่าเพิ่นเห็นงูครับโตสำแขนมาลุ้นกันครับว่างูสิงหรืองูหลามครับผม เจ้าของหน้าว่างูสิงครับแต่ว่าคนเกี่ยวเพิ่นว่างูหลามมาถ้ามาลุ้นกันเด้อพี่น้อง สิสิเห็นโตมันบ่ มันสิไปโผล่อยู่มุมไหนกันนั่นล่ะครับ ไปเท่ละบ่ งานนี้สี่ไร่กว่าครับ งานใหญ่แห้งพี่น้อง เรียนจนหลงเลย พากันถือเลขอยู่บ่ป้าใบ ดีแล้ว แล้วถือกนะ อืม เล่นนักอยู่ที่กัน อ่าใกล้สิเสร็จแล้วครับรถแลนสองคันแป๊บเดียวพี่น้อง เขาก็งามซะเหลือเกิน บุกเข้าไปบุกเข้าไป วันหนึ่งขอวันละห้าหกร้อยไร่เด้อ สองคันนี้นี่ อ่าเตรียมตัวเอาเขาไปเทครับพี่น้องดินมันอยากสีหนุ่มๆเนี่ยเด้อ หยิบเหยียบออกไปเนี่ย อ่าเสียงกินใจแห้งครับอีแกลเพิ่น นำบอบาทกับสองอุ่มครับ เป็นเซตหน้านี่ก็จะได้ขนขั้นละเที่ยวครับขั้นละสองอุ่ม ทางขึ้นครับพุ่นละครับ เรียนกลางธงกลางทานี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็ของบาบาทกับสองอุ่มคือกันครับสิออกไปเทเลยครับถ้ารุ่นถ้าเมืองไปนำกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เมืองคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ channel นะครับ ถ้ารุ่นถ้าเมืองกันไปว่าสิไปตกหน้าใดอีกพี่น้องสำหรับหน้านี้ก็สิแล้วแล้วครับ สู้ๆไปนำกันครับผม มีแต่เส้นทางปราบเซียนเลยพี่น้อง โอ้ยรถกับแห้งตะโหลดตำสิขึ้นน้ำเขาได้บ่ล่ะนี่ อ่ะลุ่นกันไปครับช็อตต่อช็อต อึ๊บ มาหลอดหลอดหลอด ลงไปเอาเขาประมาณสามร้อยเมตรพุ่นเลยพี่น้องเพื่อให้หอทาง เหยียบกันต่อไป อึ๊บ กสิจุทองจุหน้าเอิกเพื่อนแน่อยู่ครับ รถหนัก อ๋อ เบิ่งกันไปยาวๆครับผม มาพี่น้อง ลงหนาโบสถ์เลยครับ สถานที่เหมาะแห้งครับลงเขา ของเจ้าของหน้านี่ครับผม สวยสดงดงามครับ กลุ่มแรกเจ้าไม้ครับกลุ่มแรกเจ้าไม้ สิบห้าไร่คือเก่าครับพี่น้อง ท้องฟ้าก็ดูน่ากลัวนิดนึงนะครับ ฟ้าก็จะเริ่มมืดๆหน่อย ภาวนาอย่าตกเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห่วงเขาก็เป็นมัดเป็นปั่นเลยพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาอีกคือเก่าแล้วครับ หลังจากที่ ช่วงเช้านั่นก็เล่นในกันสองคันครับรถขนสามคัน ลงเขาเรียบร้อยหน้าน่ะก็แยกกันอีกแล้วครับ แยกกันแล่น งานกันยังเหลือหลายอยู่ครับเหลือประมาณเกือบเป็นสิบเจ้าอยู่ครับ ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าสุรินทร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเมืองแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขออีสานสายเลาะ channel สำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสลาพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแล้วครับผมติดตามคลิปหน้าของบาบาสาวหน่อยน้ำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ